สวัสดีครับผมรามี่สไตล์ by Jack ชื่อนี้ไม่มีเสียครับพี่สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามไลฟ์สดนี้นะครับผมรามี่สไตล์ by Jack ชื่อนี้ไม่มีเสียครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับหารุ่นในแบบไหนอยู่มาพูดคุยทักทายกันได้ครับพี่นะครับเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับหารถไปเที่ยวกันหรือยังนะครับมีรถเดินทางหรือยังครับพี่มารับรถคู่ใจไปไว้เป็นเพื่อนเดินทางกันสักหนึ่งคันนะครับผมนะวันนี้มีโปรเด็ดๆเลยนะครับเนี่ยรอๆแบบนี้ทรงแบบนี้แปลกๆตามมีพี่ๆท่านใดสนใจไหมนะนะครับผมบอกเลยคันนี้เด็ดสุดนะครับกับเบนารี่นะครับ บี เอ็น ห้าศูนย์สอง สี่ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมรามี่สไตล์ by Jack นะครับหรือว่าทักเข้ามาในเพจ Facebook ก็ได้นะครับพี่รามี่สไตล์ครับหารถเล็กรถใหญ่หารุ่นไหนมาพูดคุยกันนะครับหรือว่าจะเป็นสไตล์ทัวริงมีเยอะมากช่วงนี้เอามาสต็อกไว้ให้พี่ๆได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด แบบนี้ นะ มาชมกับรถคันแรกเลยแล้วกันครับสำหรับวันนี้หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน สีแดงหล่อๆแบบนี้รถเพิ่งเข้าครับผมกับ Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้เลยแล้วกันครับนะ ห้าร้อย อาร์ สีแดงตัวนี้หล่อๆครับผมนะครับสีแดงดำปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ บอกได้เลยว่าค่างวดเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นอ่าค่างวดเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นกับตัวโฉมสปอร์ตแบบนี้เครื่องยนต์สองสูบห้าร้อยซีซีนะครับเครื่องยนต์สองสูบห้าร้อยซีซีกับแบรนด์ Honda ตัวนี้เลยกับ Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ไฟหน้าคู่นะครับตัวนี้ยังไม่เป็นตัวโช้คหัวกลับ rebound นะนะครับยังเป็นโช้คหน้าธรรมดาอยู่นะครับผม ปี สองพันยี่สิบหล่อๆแบบนี้ค่างวดเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นหกสิบงวดครับรถปี สองพันยี่สิบอ่าราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดครับพี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม นะ ค่างวดเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นหกสิบงวดอยู่ต่างจังหวัดออกได้ครับพี่ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพครับ ผ่อนเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นหกสิบงวดนะครับผมอ่าราคาเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับแล้วดาวเท่าไหร่ครับอ่าตัวนี้รับรถจบที่ สี่พัน บาททางร้านช่วยดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับรถจบที่ สี่พัน บาทบาทครับผมนะทางร้านช่วยดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่เครดิตดีรับรถจบที่ สี่พัน บาทเลยนะครับทางร้านช่วยอะไรบ้างแถมอะไรบ้างเอาแบบนี้ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบฟรีค่าประกันรถหายอ่ะถูกใจไหมครับพี่นะออกได้ทุกจังหวัดครับออกได้ทุกอาชีพอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับพี่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลย นะครับ มาดูอีกคันละกันกับเสียงโหดๆเพราะๆกับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ละกันนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้หล่อๆเลย โฉมไฟหน้า แอล อี ดี ตาสองชั้นเนี่ยพี่นะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วครับพี่ ไฟหน้า แอล อี ดี ตาสองชั้นแล้ว อ่า นะครับ ตาแหลมแล้วครับพี่ กับเครื่องยนต์สี่สูบเรียงเสียงโหดๆหวานๆ ปี สองพันสิบเจ็ด มีอะไรมาให้บ้างสำหรับคันนี้ไฟเลี้ยวแต่ง มือเบรกมือคลัตช์แต่งเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับผม ปลอกแฮนด์อ่า นะครับ กันล้ม นะครับ ท่อตัวนี้บอกได้เลยว่าลั่นมากจริงๆครับ กับท่อไดโวนะครับ เกียร์โยงท่อไดโวท้ายสั้น ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำโหดๆแบบนี้นะครับผม รถปี สองพันสิบเจ็ด quickshifter ใช้ได้ไหม ต้องเช็คอีกทีนึงนะ น่าจะใช้ไม่ได้ครับพี่ quickshifter เกียร์โยงนะ เพราะว่าไม่มีสายต่อเพิ่มเข้ามา อ่ะ เปิดราคากันไปเลยแล้วกันครับสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด กับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ หล่อๆสีดำโหดๆท้ายสั้นเกียร์โยงท่อไดโวนะครับ ในราคาเงินสดที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่สำหรับราคาเงินสดนะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ครับ อย่างเช่นเคยครับพี่ อย่างที่แจ้งเลย ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพครับพี่ ทางร้านช่วยดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้เงินรับรถเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้น อ่า ใช้เงินรับรถเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษี ฟรีค่าพรบนะครับ ฟรีไปเลย ค่างวดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ค่างวดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นครับพี่นะครับ สี่สิบแปด งวดนะคันนี้ สี่สิบแปด งวดไม่ใช่ หกสิบ งวดนะครับพี่ สี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาท สี่ ปีครับ สุดจัดมากนะหล่อๆแบบนี้ สายคลาสสิกก็มีนะครับนี่อย่างตัว Imperiale สี่ร้อย กับแบรนด์เบนนารีนะครับผม สี่ร้อย ซีซี คลาสสิกนะครับล้อซี่ลวดหน้าหลังซี่ลวดหล่อมากเป็นเอกลักษณ์ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับค่างวดผ่อนสบายๆนะครับผม สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับอ่า Imperiale ตัวนี้ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยใหม่ๆเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี หนึ่ง สูบนะ สูบเดียวครับผมปี สองพันยี่สิบสอง รถปีใหม่มาก โอ้ ตัวนี้ ผ่อน ผ่อน สองพันสี่ร้อย บาทครับ ค่างวดเพียง สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น หกสิบ งวดนะครับพี่ สองพันสี่ร้อย บาท ได้รถสไตล์คลาสสิกไปใช้เลยนะครับ กับเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี ดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มครับพี่ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในราคาเงินสดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เปิดไปเลยพี่ ราคาเงินสด แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ นะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับค่างวดอยู่ที่เพียง สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น หกสิบ งวด เช่นเคยครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษี ฟรีค่าพรบ ฟรีค่าประกันรถหาย ออกได้ทุกจังหวัด ออกได้ทุกอาชีพครับพี่ สูบเดียวนะ สี่ร้อย ซีซี ครับ สิงโต นะครับ สูบเดียว เสียงนุ่มๆ ขับนิ่มๆ สบายๆ เดินทางไกลได้สบายเลย นะ ราคาเงินสดเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาฟังว่าดาวเท่าไหร่คันนี้ รับรถจบที่ ห้าพัน บาทครับพี่ ดาวเพียง ห้าพัน บาทครับ นะครับกำเงินมาเลยพี่ ห้าพัน บาท ได้รับรถเลย นะครับผม เครดิตดีอนุมัติภายในวัน ไม่ต้องห่วงครับพี่นะ เครดิตดีอนุมัติภายในวัน รับรถกลับภายในวันได้เลย นะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน ดาว ห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทครับ หกสิบ งวด รถปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย ปีใหม่ๆเลย มีสองคันนะ สำหรับคันนี้ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคันนี้ หล่อๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกับตัวหนึ่ง เป็นรถที่ของแต่งครบมาก นะ ของแต่งครบมาก เอาแบบไปแบบคุ้มๆเลย เนี่ย โอ้โห อะไรมันจะหล่อขนาดนี้ ชุดแต่งมาเต็มอ่ะพี่ ผมบอกเลยนะ แต่งมาเต็มมีอะไรให้บ้าง มีปั๊มนะ ปั๊มบน นะครับ ปั๊มบนตัวนี้ของแต่งมาให้ แฮนด์เปลี่ยนนะครับ ชิวหน้ารอรอ นะ บังโคลน นะครับ งานหุ้มคาร์บอน ไล่น็อตสีเก็บมานะครับผม กาดหม้อน้ำ ชิวหน้าแต่งกระจกสั้นปลายแฮนด์เนี่ยมันเกือบครบแล้วนะพี่ มือคลัตช์ อ่า รอๆแบบนี้ครับผม ไล่น็อตมากันล้ม นะครับ แข้งเครื่อง เกียร์โยงพักเท้าหลังแต่ง นะครับ กับท่อ เอ อาร์ โอ้โห มันสุดจริงๆนะ กับ เนี่ยครอบถังนะครับ ครอบถัง โอ้โห คาร์บอนตัวนี้ ท้ายอีกมือจับกันตกหุ้มคาร์บอนมาให้อีกท้ายสั้น นะครับผม กับตัว อ่าสายเบรกหลังปลดเร็ว สายเบรกหลังปลดเร็วครอบสวิงอาร์มหลังงานหุ้มคาร์บอนมาอีก โอ้โห ผมบอกเลยครบจริงๆคันนี้นะเอาไปแบบลั่นๆเลยเกียร์โยงพักเท้าแต่ง นะสุดแค่ไหน คันนี้แนะนำเลยนะครับน่าใช้มากเอาไปแบบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะพี่พร้อมลั่นหน้าฝนเลยนะครับออกทริปหน้าฝนนี้แน่นอนดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มพี่คิดดู นะ ดอกยางหน้าหลังเหลือเต็ม โอ้โห พร้อมลั่นเลยคันนี้กับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวไฟหน้า แอล อี ดี ตาสองชั้นแล้วครับปี สองพันสิบเจ็ด อ่าปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย นะครับค่างวดเพียง สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับสี่สิบแปดงวด ค่างวดเพียง สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับสี่สิบแปดงวดนะครับผม อะไรจะถูกขนาดนั้นสวัสดีครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมนะพูดคุยทักทายกันได้พี่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจหารุ่นไหนแบบไหนอยู่นะครับมาพูดคุยทักทายกันได้ครับ หล่อๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมครับมาฟังราคากันบ้างว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับคันนี้ตัดสดอยู่เท่าไหร่ครับนะคันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นสี่สิบแปดงวดนะครับออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพจริงๆอาชีพอิสระก็ออกได้นะอย่างเช่นอา, อาชีพร้านตัดผมแบบนี้กิจการส่วนตัวโอ้โหออกได้สบายเลยพี่อาชีพเกษตรกรออกได้ไหมออกได้ครับพี่นะขอเพียงมีสมุดเกษตรกรเท่านั้นนะครับมีสมุดเกษตรกรนะครับผมออกได้เลยนะครับออกได้ทุกจังหวัดจริงๆนะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านกดติดตามผลงานหน้า Facebook ได้นะพี่รามี่สไตล์เป็นภาษาไทยนะครับผมรามี่สไตล์ภาษาไทยครับหรือโทรเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด แจ็คครับนะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับผมสี่สิบแปดงวดนะหรือว่าสี่ปีเท่านั้นรับรถเท่าไหร่ครับดาวเท่าไหร่ครับวันนี้ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับรับรถจบที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีรับรถจบที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ้โหเงิน หมื่นห้าพัน ซื้อของแต่งไม่ได้นะผมบอกเลย หมื่นห้าพัน นี่ถือว่าดาวถูกมากสำหรับของแต่งครบๆขนาดนี้พร้อมลั่นแบบนี้นะไม่เสียแรงแน่นอนนะครับ ได้รถหล่อๆไปขับเลยในราคาสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมผ่อนอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นสี่สิบแปดงวดมาจัดมาโดนกันได้อ่า มาชมกันบ้างครับสำหรับตัว เบนารี่ trk นะครับรถทัวริง ถ้าเกิดว่าเป็นเบนารี่ trk ห้าศูนย์สอง แบบนี้พี่นะแบบนี้นะ หรือสีเหลืองสีขาวแบบนี้ มีปิ๊บให้สามใบทุกคันครับพี่มีปิ๊บให้สามใบทุกคันครบเลยมีปิ๊บซ้ายขวานะครับแล้วก็ปิ๊บกลางติด crash bar บนให้ทุกคันแล้วก็สปอตไลท์ให้ทุกคัน นะครับอย่างคันนี้นะครับผมปีสองพันยี่สิบสองนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใส่ปิ๊บให้นะ <laughs> เพราะว่าที่จอดไม่พอพี่ต้องขออภัยด้วยนะเรารอแบบนี้ crash bar บน crash bar ล่างสปอตไลท์คู่หน้าอีกนะปิ๊บหลังสามใบนะครับใบบนใบ กลางซ้ายขวานะครับทัวริงหล่อๆสองร้อยเออไม่ใช่สิ ห้าร้อยซีซี นะครับผมกับเครื่องยนต์สองสูบ สี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับกับตัวล้อซี่ลวดล้อหน้าขอบสิบเก้าล้อหลังขอบสิบเจ็ดแบบมียางในนะพี่ดิสเบรกคู่หน้านะดิสเบรกคู่หน้าโช้คหัวกลับ rebound อ่า ระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมนะ ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ครับผมนะ มีการ์ดแฮนด์มาให้ด้วยชิวหน้าทรงสูงนะซ้ายขวามีปีกด้วย มาดูราคาเงินสดกันบ้างสำหรับตัว Benelli trk ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้สีขาวนะครับผมมือหนึ่งป้ายแดง สองแสนหกหมื่น นะมือหนึ่งป้ายแดง สองแสนหกหมื่น แต่มือสอง ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับพี่สำหรับคันนี้ตัดสดไปเลยนะครับตัดสดที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์นะ ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้น ดาว สองหมื่น บาทเท่านั้นครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาท หกสิบ งวด นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่นะดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทผ่อนอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับผม หกสิบ งวดนะครับ โอ้โหหล่อๆแบบนี้เลยมี crash bar บน crash bar ล่างมาให้สปอตไลท์คู่หน้ามีให้ครบพร้อมปิ๊บอีกสามใบไม่ต้องไปหาปิ๊บมาใส่เพิ่มเลยเพราะว่าตัวนี้มันหล่อแล้วครับพี่นะปิ๊บหล่อแล้วค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันรถหายทางร้านแถมให้ครบหมดเลยรามี่สไตล์ by แจ็คชื่อนี้ไม่มีเสียจัดให้แน่นอนครับพี่ นะ ดูแบบไหนอีกอย่างที่ผมเกริ่นไว้อู้มันมีรถหลายคันแน่นอนหลายคันมาก อยากที่ <laughs> ที่อยากจะพาดูอ่ะคันนี้เข้ามาใหม่แล้วกันกับตัว Triumph Tiger นะครับกับตัว Triumph Tiger นะครับ เอ็กซ์ ดี อาร์ เอ็กซ์ ซี เอ นะครับแปดร้อยเครื่องยนต์แปดร้อยนะครับกับเครื่องยนต์สามสูบแบรนด์ Triumph หล่อๆแบบนี้แปดร้อยซีซี Triumph Tiger Tiger เอ็กซ์ ซี เอ นะครับหล่อมากคันนี้กับไฟอ่าเขาเรียกว่าเรือนไม้ตัวใหม่แล้ว นะครับเรือนไม้โฉมใหม่แล้วตัวนี้ ทำไมมันหล่อแบบนี้ นะมีที่อุ่นมือให้ด้วยฟังก์ชันเยอะแยะเลยนะครับที่ชาร์จแบตฟังก์ชันขับติดมือมาก นิ่มสบาย โช้คนะ sub tank โอ้โห ปรับ rebound ได้ นะครับ เข้าเกียร์ smooth มากคันนี้ นะเข้าเกียร์ smooth มากคันนี้ไม่มีปิ๊บไม่มีกล่องมาให้นะพี่แต่มี rack ข้าง rack หลังมาให้ไม่มีปิ๊บปิ๊บไม่มีกล่องมาให้นะมีเฉพาะตัวรถนะครับผมกับสปอตไลท์เนี่ย หล่อจริงนะตัวจริงหล่อมากครับ นะ นะครับผมกับตัว Triumph Tiger เอ็กซ์ ซี เอ แปดร้อย ครับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะปี สองพันสิบแปด หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเหมาะสำหรับผู้ที่พร้อมเดินทางนะครับโช้คหน้า rebound ปี สองพันสิบแปด มาฟังราคากันบ้างครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัดสดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่โปรโมชั่นคันนี้เด็ดมาก ทางร้านช่วยดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทางร้านช่วยดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเหมือนแบบ ยังไงก็ผ่านนะพี่นะ ยังไงก็ผ่านนะครับผมทางร้านช่วยดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรอๆแบบนี้เลยใช้เงินรับรถดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับพี่ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาท สี่สิบแปดงวด ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย บาทครับ สี่สิบแปดงวด สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะหรือว่าชอบคันไหนแบบไหนทักเข้ามาได้พี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด หรือว่ากดไปในรายละเอียดข้างล่างนะพี่ผมจะ เอา ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้อยู่นะครับกด ไอ ดี ไลน์ เข้าไปได้เลยครับพี่แล้วก็พูดคุยกันขอเลขไมล์เพิ่มขอรูปรายละเอียดอื่นๆเพิ่มนะครับมาพูดคุยกันได้ครับทำอาชีพนี้ออกได้ไหมครับอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหม ทักเข้ามาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจครับพี่เดี๋ยวผมไปตอบ คอมเมนต์อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งครั้งครับผมกับ Triumph Tiger เอ็กซ์ ซี เอ ปี สองพันสิบแปด ครับผมกับตัวเครื่องยนต์ สาม สูบ แปดร้อย ซีซี ของแบรนด์ Triumph ครับ ในราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ทางร้านช่วยดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช้เงินรับรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทครับ สี่สิบแปด งวด นะครับ มาชมกับรถโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีอีกหนึ่งคันของเราครับตัวนี้เลยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ สไตล์การนั่งครับเหมาะเจาะ นะครับ ยังรอนะครับมันเหมือนแบรนด์อะไรนะ นะ นะครับตัวนี้เครื่องยนต์สองสูบห้าร้อยซีซีครับพี่นะครับหล่อๆสไตล์แบบนี้เลย นะ เครื่องยนต์สองสูบนะครับห้าร้อยซีซีสี่สิบเจ็ดแรงม้า นะครับกับแบรนด์เบนารี่ บี เอ็น ห้าศูนย์สอง ซี นะครับ สีน้ำเงินหล่อๆแบบนี้เลยครับ
ดาวเท่าไหร่
ฮะ
ดาวเท่าไหร่
ฟรีดาวครับ โอ้โห รับรถศูนย์บาทได้เลยทางร้านช่วยดาวแบบสุดๆนะครับรับรถแบบศูนย์บาทฟรีดาวเลยครับพี่เครดิตดีฟรีดาว ผ่อนรู้ไหมคุณรู้ไหมผ่อนเท่าไหร่คะเนี่ย
ปีละประมาณสามพันหนึ่งร้อยบาท
สามพันหนึ่ง ผ่อนสามพันหนึ่งร้อยบาทครับ สี่สิบแปดงวด
อันนี้ราคาอัปเดตแต่ยังไม่อัปเดตล่าสุด
นะ
คร่าวๆประมาณ
หกสิบงวดครับอันนี้ สามพันหนึ่งร้อยบาทหกสิบงวด ราคาเงินสดเป็นมิตรมากไม่ใช่มิจฉาชีพนะเป็นมิตรมิตรภาพจริงๆนะราคาเงินสด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาเงินสด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมเครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยสำหรับคันนี้นะครับกับ Benelli บี เอ็น ห้าศูนย์สอง ซี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเงินสด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวผ่อนเพียงเดือนละ สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นหกสิบงวดมาจัดมาโดนกันได้ครับ ประมาณนี้
กระดาษกระดาษ
นะ แซด เก้าร้อย มีไหมครับมีครับพี่นะ แซด เก้าร้อย มีครับผม ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับปี สิบหก ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฮะอะไรนะ แซด เก้าร้อย ปี สิบหก แสนหกหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมนี่ ผ่อน สี่พัน กว่าบาท บ้าไปแล้วนะ แซด เก้าร้อย ปี สองพันสิบหก ครับพี่นะครับสีดำ โครงเขียวอ่างานหุ้มคาร์บอนน้ำ ใช่เลยนะครับหุ้มคาร์บอนน้ำตัวนี้นะครับท่อเดิม ท้ายสั้นนะปี สองพันสิบหก หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทอีกรอบหนึ่ง <laughs> หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีรับรถจบที่ สี่พัน บาทเท่านั้นครับ รับรถจบที่ สี่พัน บาทครับ แซด เก้าร้อย นะ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกับค่างวดเพียงเดือนละ สี่พันหกร้อย บาทครับผมผ่อนเดือนละ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ โอ้โหสี่สิบแปดงวด นะครับ สำหรับคันนี้นะพี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามาได้ นะครับเดี๋ยวผมดูราคาให้อีกรอบหนึ่ง นะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าจริงคันนี้รถเพิ่งเข้าเลย เดี๋ยวไปดูราคาให้อีกรอบหนึ่งแต่ราคาไม่หลุดนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยว ทำให้ก็ราคาประมาณนี้พี่ นะครับ มีทุกแบบมีทุกรุ่นมีทุกสไตล์ อ่ะตัว อาร์ ไฟกลม งานคาร์บอนโอ้โหหล่อๆแบบนี้เลย ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบแปด ครับ ว่าอะไรมันจะหล่อขนาดนี้ โช้ค หัวกลับ นะครับ sub tank อ่า ท่อ เอส ซี ท้ายสั้น นะครับโอ้โหอะไรมันจะหล่อขนาดนี้ปี สองพันสิบแปด ครับพี่ค่างวด สี่พันเก้าร้อย บาทครับ สี่สิบแปด งวด สี่พันเก้าร้อย บาท สี่สิบแปด งวดกับโฉมตากลมนะ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบแปด ในราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีรับรถจบที่ สี่พัน บาทเท่านั้นครับ ดาว สี่พัน บาทครับผมผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันเก้าร้อย บาท สี่สิบแปด งวดนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนหารุ่นไหนแบบไหนมีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะนะครับมีทั้งมือหนึ่งและมือสองครับพี่ โอ้โหมาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกกันไปเลยนะมาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกขอนแก่นบรรยากาศดีมากพี่ตอนนี้ฝนตกทั้งวันนะครับมีทั้งมือหนึ่งและมือสองมาพูดคุยทักทายนะ เกือบลืมไปเลยครับเนี่ย ไฮไลท์หนึ่งคัน ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก ตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างดอกยางหน้าหลังเต็มๆนะครับดอกยางหน้าหลังเต็มๆโช้ค นะยังเป็นโช้คเดิมอยู่ นะครับ ดิสเบรกคู่หน้า เอ บี เอส ชิวหน้าทรงสูงนะครับพร้อมเขาเรียกว่าอะไร กันล้มแข็งเครื่องนะครับกับท่อไดโวอีกหนึ่งใบนะโอ้โหหล่อมากท้ายสั้นดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มครับปี สองพันสิบหก สี tricolor แบบนี้มีพี่ๆท่านใดหาอยู่ไหมครับ พร้อมเป็นเจ้าของกันหรือยังครับสำหรับคันนี้ หล่อมากครับ รามี่สไตล์ by Jack ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอน หล่อจริงสีสวย tricolor ครับ ผ่อนเดือนละ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่ พี่ๆสนใจไหม สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับสี่สิบแปดงวดราคาเงินสดเปิดไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับราคาเงินสดครับนะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ อยากจัดไฟแนนซ์นะรับรถจบที่ เก้าพัน บาทครับ รับรถดาวอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับพี่ครับพี่นะค่างวดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับผมสี่สิบแปดงวด นะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านครับผม นะครับออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกพื้นที่ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม นะโทรเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ดรามี่สไตล์ by Jack ชื่อนี้ไม่มีเสียครับผมหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับพี่ นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับไว้เจอกันโอกาสหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถให้ชมอยู่ด้านในเยอะนะยังพาดูไม่หมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ